ข่าวพระนี่มีทุกวันเลยเนาะ กูอยู่มานี่ข่าวพระนี่มีมากี่วันแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วมะ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่กูเดินออกรายการมากี่รายการละกูไปออกรายการมาสองรายการเปิดปากกับภาคภูมิเคลียร์ชัดๆช่องแปดแล้วก็สัมภาษณ์นักข่าวช่องเจ็ดช่องแปด อ่า ใช่ ที่คุยเรื่องประเด็นพระนะ ประเด็นพระ กูเห็น เรื่องนี้นี่อยู่หลายวันแล้วนะ เป็นอาทิตย์แล้ว มันเป็นปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ เนี่ยเห็นไหมพอเวลากูพูดอะไรอะนะไม่ค่อยมีใครฟังหรอก แต่กูได้ได้เห็นข่าวเมื่อกี้นะมีคนส่งมาให้ ว่าพระพุทธพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมี ประกาศ สั่งให้ยุติการตั้งสมณศักดิ์ช่วงนี้ เพราะว่าเนื่องจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น ไม่รู้จริงจริงไหม จริงหรือเปล่าเห็นมีคนส่งมาให้ เป็นราชกิจจานุเบกษาออกประกาศเลยใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะใช่ไหม จริงใช่ไหมโอเคที่ประกาศยุติการตั้งสมณศักดิ์ ตอนกูพูดนะ โอ้โหด่ากูสาเสียเทเสียเลยนะ ด่ากูฉ่ำมากด่ากูสุดๆด่ากูแบบจริงจังมากแต่มันยศถาบรรดาศักดิ์เขาก็มีไม่เป็นอะไร ด่ากูกระจุย นี่ไงราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว มีใครกล้าไหมล่ะ กูขอคนกล้าหน่อย ก็กูบอกแล้วพระพุทธเจ้ามันเป็นพระราชศรัทธาส่วนพระองค์ แต่ยศถาบรรดาศักดิ์อันนี้กูไม่ได้เกี่ยวกับพระพระราชศรัทธาของพระองค์นะกูชื่นชมในพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยซ้ำซึ่งเป็นเรื่องดีมาก แต่พระนั่นแหละเอาไปทำไม่ดี เอาไปสร้างยศถาบรรดาศักดิ์จนเกิดอำนาจ แล้วอำนาจเนี่ยเหนือตรวจสอบไม่ได้ด้วยกูจะบอกให้อย่างเจ้าคณะจังหวัดอย่างเงี้ยสั่งใครก็ได้ ปลดใครก็ได้ยกเลิกใครก็ได้ย้ายวัดก็ได้ จะเป็นธรรมไม่เป็นธรรมไม่มีหน่วยงานตรวจสอบนะมึงกูจะบอกให้ ในหลวงพระราชทานให้ทรงเป็นพระราชศรัทธาเพื่อให้บำรุงพระศาสนาช่วยเชิดชูค้ำจุนพระศาสนา นี่มันเป็นพระราชปัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพระมหากษัตริย์ไทยที่ค้ำจุนพระศาสนาให้พระปฏิบัติตัวดีถวายยศเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจ ไม่ใช่ให้ลุแก่อำนาจ พระองค์ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องอำนาจเลยให้เป็นพระราชศรัทธาเป็นเครื่องหมายแสดงภูมิธรรมเป็นเครื่องหมายแสดงอะไรอ่ะแสดงออกของความมีคุณธรรมจริยธรรมของพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นๆนั่นคือพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ยุคปัจจุบันน่ะมีพระบางกลุ่มบางก้อนไปสร้างอำนาจให้กับตนเองให้เกิดความยิ่งใหญ่ ไปสร้างฐานอำนาจของตัวเองที่ทำที่ทำให้เกิดการปกครองจนแบบว่าอำนาจล้นฟ้าล้นมือเพราะมีเงินมีทองในการจับจ่ายใช้สอยมีเงินมีทองในการสั่งกงสั่งการ เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากพระมีกิเลสตัณหาไปใส่ยศใส่ตำแหน่งไปใส่อำนาจราชศักดิ์ ไปใส่อำนาจคุ้มครองกันปกปกครองกันจนไม่มีหน่วยงานใดตรวจสอบมึงอย่าบอกนะว่ายศพระกับยศยศทางโลกมันเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะมึง ยศทางพระเนี่ยตรวจสอบไม่ได้นะมึงแต่ยศทางโลกเนี่ยตรวจสอบได้มีหน่วยงานเข้ามาดูเดียและมีหน่วยงานเข้ามาปกมาตรวจสอบหน่วยงานพระไม่มีจ้าทำกันในลุ่ยฉุยแฉะทำตรงนั้นตรงนี้ตรวจสอบก็ไม่ได้จริงจัง เอาเงินจ่ายเอาเงินยัดเอาเงินอะไรซื้อตำแหน่งกันมาอะไรกันสารพัด ปัญหาเยอะมากกูบอกให้ โอ้ยตายเนี่ยมีใครพูดไหมล่ะพอเวลาท่านสั่งลงมาแล้วเนี่ยไม่มีหรอกแต่ถ้ากูพูดเนี่ยโดน โดนตลอดแล้วกูพูดในสิ่งที่จริง แล้วเรื่องเงินเรื่องทองอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันว่ามันไม่ควรจะจัดการเรื่องนี้กันเองแล้วเรื่องวิชาการทางโลกกูเห็นมีคนเอาไปดราม่านะมาด่ากูกูไม่ได้พูดถึงคนกูพูดถึงพระอย่าสารแหน กูเห็นฆราวาสนี่ออกมากระจังฉันจบที่นั่นฉันจบที่นี่ฉันจบมจรมากูไม่ได้พูดถึงพวกมึง กูพูดถึงพระและกูไม่ได้พูดถึงมหาวิทยาลัยกูพูดถึงพระว่าพระไม่ควรไปเรียน ฆราวาสจะไปเรียนเรียนไปเลยไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้มีใครว่าเลยเลยแต่พระอย่าไปยุ่งพระไปยุ่งทำไม กูไม่ได้ด่าฆราวาสเลยฆราวาสเรียนอะไรไปเลยดีทำไมจะไม่ดีล่ะจะเรียนฟรีกูก็ไม่ว่าแต่พระไม่ได้ พระไม่มีสิทธิ์เรียน วิชาการทางโลกเรียนไม่ได้ สันดาน พูดปากหูไม่มีหูรูด ฟังอย่างเดียวแต่ไม่มีสมองในการพินิจพิจารณาใคร่ครวญตาม โง่และอวดฉลาด สันดานดักดานจมอยู่กับมูดกับคูดแต่ไม่คิดจะพัฒนาจิตใจตนเองให้ดีขึ้น พวกมึงอะนะสันดานเสีย